ชีวิตเราช่างโหยหาคลื่นลมแห่งโชคชะตา ท้ายที่สุดจึงพบว่าทัศนียภาพที่งามที่สุดของชีวิตกลับเป็นความสงบและเยือกเย็นในใจ เราช่างเคยคาดหวังการยอมรับของโลกภายนอก ท้ายที่สุดจึงรู้ว่าโลกเป็นของตนไม่เกี่ยวกับใครอื่น ทางโค้งเดินให้ตรงคือความฉลาด เพราะพบทางลัดทางตรงเดินอ้อมคือเปิดใจ เพื่อดูทัศนียภาพข้างทางได้มากขึ้น หนทางไม่ได้อยู่ใต้เท้า ทางนั้นอยู่ในใจ ฉากหนึ่งในโลกบางครั้งเอื่อยเฉอย บางคราตึงเครียด บางครั้งกัดกลุ้ม บางคราเริงร่า วันแล้ววันเล่า วัยวันเดินตามวงปรี จากวัยเด็กสู่วัยชรา ชีวิตโลกเท่านั้นเอง หน้าต่างบอบบางบานหนึ่ง กันหมอกฝนที่แปรเปลี่ยนไปทุกเช้าค่ำได้ แต่ไม่อาจกลั้นกลิ่นดอกไม้หอมที่สายลมอ่อนโยน โชยมา มองเห็นทุกสุขธรรมดาแห่งชีวิตได้ กับไม่อาจมองฝ่าความผันผวนวกวนแห่งอนิจจัง อาจมีสักวันเราชราลงจนเดียวดายไร้ที่พึ่ง เมื่อหลากเรื่องร้ายราวล้วนหลับตาไป ก็ปลูกโพสักต้นลงในใจ ขอเพียงความว่างสักนิด ความเมตตาสักหน่อย ยามนั้นปล่อยให้กาลเวลาไหลไปเงียบๆ ชีวิตมีความรักความรู้สึก ไม่เกี่ยวกับสายลมและแสงจันทร์ ชีวิตดังสายน้ำไหล หลังจากกระเพื่อมกระจายไป แม้ดอกไม้ร่วงก็เหมือนแฝงความเมตตา การจากพรากก็กลายเป็นการขอบคุณต่อวันคืนที่ล่วงไป ในกระบวนการแห่งชีวิต ไม่ขอตวัดพู่กันจนหมึกกระเด็นกระจาย ขอเพียงกลางกระดาษออกสักม้วน จากบทกวีเรียบๆสักบท มีเพียงเช่นนี้ วันคืนที่เดินผ่านมา จึงไม่ถึงกับทิ้งหน้าว่างเปล่าไว้ อย่าต้องเสียใจตลอดชีวิต เพราะคำร้ายๆ คำพูดบาดคนได้เจ็บลึกที่สุดเสมอ คำคำเดียวเบามาก ทำให้คนไม่รู้สึกอะไร คำคำเดียวหนักมาก ทำให้คนเหมือนหมื่นศรปักใจ คำพูดเป็นอาวุธคมที่โหดที่สุดในโลก มันบาดคนไม่เห็นเลือด มันทำร้ายคนไม่ต้องใช้มีด คำพูดจริงใจคำเดียว ทำให้คนอบอุ่น คำพูดไร้น้ำใจคำเดียว ทำใจคนสะท้าน คำพูดเย้ยหยันคำเดียว ทำให้คนโกรธครึ่ง คำพูดให้กำลังใจคำเดียว ทำให้คนสบายใจ คำพูดมีอำนาจทำลายสูงสุด ทำให้คนเจ็บเจียนใจสลาย ทำให้คนพังพินในพริบตา ไม่ว่าสัมพันธ์กับใคร ล้วนต้องระวังคำพูด รอบคอบการกระทำอย่าพูดคำทำร้ายคน อย่าพูดคำให้ร้ายคน คุณอาจไม่เจตนาแต่คนฟังตั้งใจฟัง ปากมีไว้กินอาหาร ไม่ได้มีไว้พูดพร่อยๆ คำพูดมีไว้สื่อสาร ไม่ได้มีไว้ทำร้ายคน ไม่ว่ากับใคร อย่าใช้วาจาทิ่มแทง คำพูดร้ายๆออกจากปาก คือน้ำสาดออกไม่อาจคืน จะเสียใจชั่วชีวิต มิตรสหายกี่คนเล่า เลิกคบเพราะคำพูด ผิดหูจนวิวาทหมางเมินกัน สามีภรรยากี่คู่เล่า ความสัมพันธ์ขาดสะบั้นด้วยวาจาทิ่มแทงหยามหมิ่น ในโลกนี้สิ่งที่ทำร้ายคนลึกที่สุดคือคำพูดเสมอ มันเหมือนดาบแหลมแทงหัวใจ มันเหมือนน้ำเย็นสาดไฟรักดับสนิท ไม่ว่าโกรธจัดเพียงใด ไม่ว่าด้วยเรื่องอันใด ล้วนอย่าได้สาดคำร้ายๆเข้าใส่กัน คำหลุดจากปากก็เข้าหู เมื่อผ่านหูก็สู่ใจ คำพูดดีคนไม่จำ คำร้ายทิ้งรอยคาใจคน ลมพัดผ่านทิ้งเสียง วาจาผ่านทิ้งแผลเป็น สิ่งที่ทำร้ายคนลึกที่สุดคือคำพูดเสมอ นับจากนี้ไป เป็นคนพูดจาระวัง กระทำการรอบคอบ อย่าให้คำพูดทำร้ายหัวใจคน อย่าต้องเสียใจตลอดชีวิตเพราะคำร้ายๆ ขอขอบคุณบทแปลคุณวิภาดา_กิตติโกวิท เผยแพร่ Madmanbook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ